ประเทศไทยได้ภูมิใจกันอีกแล้วสำหรับเฌอเอมที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกับการคว้ามงการประกวดมิสโกลบและถือเป็นมงแรกของประเทศไทยในการประกวดเวทีนี้เธอแล้วซีนที่คุณพี่ปีเก้ชอบมากคือซีนสะบัดธงให้ทั่วโลกได้เห็นว่าคนไทยเนี่ยนะถ้าได้แข่งกับต่างชาติไม่ว่าเวทีไหนก็สู้ได้ และชนะด้วยความโปร่งใสตอบคำถามได้ดีเยี่ยมจนถึงขั้นเพื่อนๆและทีมงานเป็นอันต้องหลงรักในเฌอเอมกันอย่างมากมายดูสิลุมถึงจนหาตัวเฌอเอมไม่เจอกันเลยทีเดียว และการันตีด้วยรางวัล People Choice Award ว่าเฌอเอมเป็นที่รักของคนไทยและคนทั่วโลกขนาดไหน โอ้ยฉันภูมิใจในตัวเฌอเอมจริงๆ ก็ต้องพูดได้เลยค่ะว่าปีนี้เป็นปีของนางงามไทยมากๆที่คว้ามงและรองได้อย่างมากมายในหลากหลายเวทีท่ามกลางความปวดหัวจากปัญหารอบตัวของประเทศไทย แต่นางงามไทยยังสร้างชื่อเสียงให้คนไทยได้ภูมิใจให้ชื่นใจ และเป็นการประกาศว่าคนไทยเราเก่งขนาดไหนไม่แพ้ชาติใดในโลกอันนี้ของจริงมากๆค่ะ